สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเหล่าเทพีจันทราคร่าวๆก่อนที่จะไปนอร์ทไคล เมืองแห่งดวงจันทร์กันใน patch ลูน่าวันนี้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว รับชมกันได้เลยครับ เมื่อนานมาแล้วในโลกเทเวตได้ถูกปกครองโดยราชามังกรนิเบลุง ต่อมาเขาได้ออกไปนอกเทเวตและสร้างสามพี่น้องจันทราขึ้นมาปกครองแทนเขา ได้แก่ จันทรานิรันดร์ จันทราสีลุง จันทราน้ำค้างแข็ง พวกเธอมีชื่อว่า แอเรีย โซเนต แคนนอน ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าพวกเธอเป็นดวงจันทร์ดวงไหน หลังจากที่นิเบลุงออกไปจากเทเวต กฎแห่งสวรรค์ฟาเนสได้มาเยือนเทเวต เขาได้ทำสงครามกับเหล่ามังกร ราชามังกรไฟได้ไปตามหานิเบลุงที่ราชวังของดวงจันทร์ทั้งสาม โดยหวังว่านิเบลุงจะอยู่ที่นั่น แต่ก็พบกับความเงียบงัน เพราะพวกเธอได้เปลี่ยนฝ่ายไปเข้าข้างกฎแห่งสวรรค์ พวกมังกรเลยบอกว่านี่คือการทรยศ สุดท้ายแล้วสงครามนี้ฟาเนสเป็นฝ่ายชนะ หลังจากนั้นเขาได้สร้างโลกใหม่ขึ้นมา และให้สามพี่น้องดวงจันทร์ผลัดกันขึ้นทำหน้าที่ให้แสงยามกลางคืน โดยสลับกันขึ้นสามครั้งต่อเดือน และพวกเธอก็ยังมีคนรักคนเดียวกัน นั่นก็คือดาวประกายพฤกษ์ พวกเธอได้มอบกงล้อจันทราให้กับเหล่าผู้ศรัทธาของเธอ ซึ่งอุปกรณ์นี้มันแบกรับพลังดั้งเดิมยิ่งกว่าพลังงานธาตุได้ และน่าจะเป็นต้นแบบของวิชั่นในปัจจุบัน ต่อมาทูตสวรรค์องค์แรกและนักเดินทางจากนอกเทเวตได้แต่งงานกันที่ราชวงศ์แห่งดวงจันทร์ โดยมีเหล่าพี่น้องดวงจันทร์เป็นสักขีพยาน หนึ่งเดือนหลังจากนั้น กฎแห่งสวรรค์ได้ส่งเซเลสเทียเนียลงมาที่เมืองไฮเปอร์โบเรีย ทำให้เมืองล่มสลาย ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ภัยพิบัติได้มาเยือน และได้แยกคู่รักออกจากกัน ทูตสวรรค์องค์แรก ร่างกายและความทรงจำได้แตกสลายไปเป็นซีดี และรวมไปถึงทูตสวรรค์ตนอื่นด้วย ในขณะนั้น ราชามังกรนิเบลุงก็ได้กลับมาจากนอกโลก และนำพลังอบิสมาต่อกรกับกฎแห่งสวรรค์ ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดสงครามขึ้น ดวงจันทร์ทั้งสามได้แตกคอและทะเลาะกันเอง จันทรานิรันดร์ร่วงหล่นฟ้าดินพลิกผัน จันทราสีลุงแตกสลาย เงาสีชาติจมสู่ห้วงทะเลลึก จันทราน้ำค้างแข็งหยุดหมุน อาณาจักรทั้งปวงกลับสู่ความพินาศ สุดท้ายแล้วก็เหลือเพียงดวงจันทร์น้ำค้างแข็ง ชาวไฮเปอร์โบเรียที่หนีรอดจากภัยพิบัติมาได้ ก็ได้อพยพมาที่นอร์ทไคล และกลายเป็นเผ่าลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็ง ส่วนเทพีดวงจันทร์อย่างโคลัมปีนาจะเป็นจันทราน้ำค้างแข็งที่กลับมา หรือจะเป็นดวงจันทร์ดวงใหม่เลย ก็ต้องไปรอเฉลยกันในเนื้อเรื่อง patch ลูน่าวัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ เจอกันครับ บาย